เดินมาเลยครับบัตรใช้ใบเดียวครับ2ที่นั่งครับคนสวย
ผู้ชายคนนี้เขาหลงรักในงานวัด เราท้าเขาด้วยโจทย์รถบัมป์ครับ แต่ท้าเขาแข่งกับอดีตนักแข่ง F1 มาเล่นรถบัมป์แข่งกับกาย
นั่นนั่นนั่นนะ
เราตามแผนไป
ใครได้คะแนนมากสุด
โอ้ยอย่างนั้นก็โดนแล้วล่ะ
ได้ตัวใหญ่นี้ไปนะครับ
อุ้ย
นี่แหละครับคือปัญหาครับ
เฮ้ย
โอ๊ย เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย
น่าไปมาก
อุ้ยอยากไปอ่ะ
นี่ไง เฮ้ยอันนี้ชอบอุ
เฮ้ย
้ ย อยากกินเลยอ่ะ อยากกินขนมเบื้องอ่ะ
จัดอีกทีที่ไหนเนี่ยบอกด้วย
นี่เขาคือ
นี่อะไรครับ
อะไร
เซนหล่อพิเศษสาวสวยครับช่วงนี้
อ๋อดีเจ
ดีเจรถบัมป์เหรอ
อ่า
โหคลาสสิกมากเลยรถบัมป์
แล้วจะมีแบบเต้นข้างรถบัมป์
ท่าทองซาว
เออ
เดินมาเลยครับบัตรใช้ใบเดียวครับ2ที่นั่งครับคนสวยพอยังพอยังในสนามพอยังครับ มาเลยพี่ชายก้าวมาก้าวมา
สีสันสดใสมาก
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ผม นนทวัฒน์ชูช่วงครับชื่อเล่นชื่อกายครับปัจจุบันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ
อ๋อน้องกายอายุเท่าไหร่คะ
ครับ 30 ปีครับ
30 ปี
ครับผม
เมื่อกี้ที่เห็นในคลิปนี่คือเป็นดีเจ
ครับเป็นดีเจรถบัมป์ครับ
อ๋อนี่คืออาชีพหลักของเราเลยป่ะคะหรือว่าไง
ไม่ใช่อาชีพครับดีเจเป็นความชอบแล้วก็รักครับผมอาชีพหลักผมเป็นนักจัดงานวัดแล้วก็ออแกไนซ์ครับ
อืม
อ๋อนักจัดงานวัดนี่คือเราต้องเตรียมอะไรบ้างอะคะ
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ของผมจะรับผิดชอบในส่วนของกิจกรรมเครื่องเล่นครับ พวกชิงช้าสวรรค์เครื่องเล่นตามงานวัดประมาณนี้ครับ
คือก็คือถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่อยากจะจัดงานวัดเนี่ย
ครับ
พี่โทรหาปุ๊บกายจัดการให้หมด
ได้เลยครับอยากจะได้
ขอพื้นที่ลงเครื่องอยากได้อะไรบ้างผมหาให้หมด
ใช่ครับผมอยากจะได้อะไรชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนสาวน้อยตกน้ำรถไต่ถังรถบัมป์ได้หมดเลยครับครบวงจรเลยครับ
โอ้คลาสสิกหมดเลย คลาสสิกหมดเลย
อุ้ยไม่ได้เห็นนานแล้วรถไต่ถัง
อุ้ย นั่นน่ะดิ
ครับผมเริ่มเข้าวงการได้ มาจากเป็นพนักงานแบกหามรถไต่ถังก่อนครับ เป็น
อ๋อ
อืม
คอนวอยครับ
ครับ
แล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่เป็นพี่เลี้ยงครับ
ค่ะ
แล้วก็มาถึงนักแสดงนักขับขี่ครับ
โอ้เราขี่เองด้วยเหรอ
ครับผม
ตอนนี้ยังขี่อยู่ไหม
ตอนนี้เลิกแล้วครับ ตั้งแต่มีลูกสาวก็เลิกเลยครับ
อ๋อคือ
อืม
พอมีลูกสาวปุ๊บก็เลย ไม่
เลิกเลยครับ
อยากเสี่ยงตรงนี้ใช่ไหมคะ
เลิกวันนั้นเลยครับ วันที่แฟนโทรมาบอกว่าท้องก็เลิกเลยครับ
เหรอ
ครับผม
ทำไมตอนนั้นในใจคิดยังไง
คือผมตั้งใจอยากจะมีลูกสาวอยู่แล้วด้วยครับอยากจะ
อ๋อ
อืม
มีลูกมาก แล้วพอได้มีก็เลิกเลยครับ รักชีวิตขึ้นมาทันทีเลยครับ
อืม
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้
เออ
พูด
แล้ว
ชีวิตมันมีค่าขึ้นมาเลย
เออ
ครับผม
เนอะเขาคง happy น่าดูนะตามคุณพ่อไปงานวัดเนี่ยใช่ไหม
อืม
อืม
ครับ
แล้ว
อ๋อ
เริ่มต้นยังไงเริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นผมก็เป็นพนักงานแบกหามรถไต่ถังเนี่ยแหละครับไปไหนก็ไปด้วยกันเป็นคณะของพี่ชายนะครับ
ครับ
จนมาถึงเป็นนักแสดงขับรถ
อ่า
แล้วก็พอมาทราบว่า ภรรยาท้องครับ ก็เลยเลิก พอเลิกก็
อ่า
มันจะต้องหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งอะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เลยตัดสินใจเลือกทำเครื่องเล่นก่อนครับ
เราเป็นซัพพลายเออร์พูดง่ายเอาเครื่องมาลงถูกไหมครับเราก็ดูแล
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ตอนแรกเป็น เอาเครื่องมาบริหารเองดูเองหมดเลยครับ ไปซื้อมือสองมาครับ
ค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
เออ
ลงทุนไปประมาณ500,000กว่าบาทครับ
ได้อะไรบ้าง500,000 กว่าบาท
ตอนนั้นผมซื้อของมือสองมาก็จะได้เป็นชิงช้าม้าหมุนรถไฟบ้านลมสไลเดอร์อะไรพวกนี้ครับ เป็นอุปกรณ์หลักๆตามงานวัดมีครับ
อืม
แล้วคืนทุนเร็วไหมคะ
คืนทุนช้าครับผม
อืม
อืม
อุปสรรคมากครับ
อะไรบ้างอุปสรรคที่ว่า
<laughs> หลายๆอย่างเลยครับ ตอนนั้นเด็กด้วยครับ ผมเป็นเด็กด้วย แล้วก็ตัดสินใจซื้อเครื่องเล่นโดยที่ว่าเรามีเงินแล้วตัดสินใจซื้อทันทีเลยครับ เราไม่มีความรู้อะไรเลยครับ
นั่นสิ
อ๋อนี่ไง
อืม
ใช่สิ
แล้วก็ออกมาผจญภัยโลกกว้างเลยครับ พร้อมกับลูกน้องอีก10
อืม
กว่าคน
มีลูกน้องด้วย
ครับผม
โอ้โห
มีเงินเดือนลูกน้องด้วยมีของด้วย
ครับ ครับ
ครับ
คือถ้าเราย้อนกลับไปได้เราจะไปบอกตัวเองว่าอะไรคะ
อืม
ต้องศึกษาดีๆเลยครับ หลายๆเรื่องเลยครับ ทั้งเรื่อง เชื่อมเหล็กไม่เป็นผมก็ต้องเชื่อมเป็นอย่างเงี้ยครับ ไฟฟ้าซ่อมไม่เป็นผมก็ต้องซ่อมเป็นอย่างเงี้ยครับ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ตลอดเวลาครับ
อืม
อืมเอาค่ะ
เอาเอา
พวกเราอยากดูความสนุกของงานวัดแล้ว
จ้า
ครับ
แล้วความฝันที่กายอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากจะได้ทุนการศึกษาให้ลูกสาวครับผม ช่วงนี้วัยกำลังเรียนเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่กับลูก อยากจะได้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับ
อ่า
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับกายครับ ขอบคุณมากที่มารายการวันนี้นะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับผู้ชายคนนี้เขาหลงรักในงานวัดคือ จำได้ไหมว่าแวบแรกในชีวิตอายุเท่าไหร่ไปงานวัด
ก็ตั้งแต่เด็กเลยครับ เท่าที่จำความได้
สักกี่ขวบ
สักประมาณ 6-7 ขวบครับ
คือรักแรกพบอะแล้วก็อยู่กับสิ่งที่รักกลายเป็นงานในอาชีพนะครับท่านผู้การครับที่นั่นเนี่ยในงานวัดอาจจะมีหลายกิจกรรมมีหลายเกมมีหลายเรื่องราวเรามีตัวอย่างมาให้ดูครับว่าท่านจำได้หรือไม่กายครับ
อืม ครับ จ้า
รบกวนอยู่ตรงนี้นิดนึง ทุกคนเคยเล่น เขาเรียกว่ายิงปืนจุกน้ำปลา
จะถึงอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห อันนี้มันยื่นจะถึงตุ๊กตาอยู่แล้วนะ
ให้ยื่นได้เลยให้ยื่นได้เลยแต่ว่ายิงโดนหรือเปล่า ท่านผู้การครับน้ำส้มเนี่ยถ้าเกิดยิงโดนแล้วหล่นเนี่ยได้เลยแต่ไอ้ตุ๊กตาเนี่ยจะมีสะสมแต้มว่ากี่ตัวจึงจะได้ตัวใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่เขากี่ตัวครับกาย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็7ตัวขึ้นไปครับ
7ตัวขึ้นไปได้ตัวใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนขึ้นอยู่กับเราสะสมได้วันนี้ครับเราจะจำลองเกมงานวัดบนเวทีซูเปอร์ hundred
โอ้โห
ให้เหมือนจริงเลยนี่นี่
หุย
เฮ้ยได้จริงป่ะเนี่ย
นี่นี่ อ้าวถ้ามีคนทำได้ก็ได้
หุย
เฮ้ยเอานะ
อะไรอ่ะ
เอานะเนี่ย
อุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับกายรบกวนอธิบายหน่อยว่าปืนนี้ครับความยากมันคืออะไร
ความยากมันคือ ปืนมันจะไม่ได้ขนาดมันจะไม่ได้มาตรฐานคือมันจะยิงบางทีมันไปซ้ายมั่งไปขวามั่งอะครับผม
การกดน้ำหนักก็มีผลการดึงแล้วก็คือบางทีเราเล็งตรงมันไปซ้ายเดี๋ยวผมท้าทั้ง3ท่านเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใครยิงแล้วได้คะแนนมากสุดคือเดินโดนตุ๊กตาแล้วล้มมากที่สุด จะมีรางวัลใหญ่ให้คือตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ยอมกันไม่ได้นะครู
ไม่ยอมไม่ยอม
ผมบอกเลยไม่เกี่ยวนะผู้หญิงผู้ชายอะไรไม่เกี่ยวนะ
ไม่มีเรื่องผู้หญิงผู้ชายเพียงแต่
ค่ะ
ครับ
ขอนิดนึงคือว่าผมให้กรรมการยิงคนละ3นัด แต่ผมขอครูเงาะยิง4นัด
โอเค
ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายเลย
อันนี้เกี่ยวนะ
เท่าเทียม
พี่หอยผมอธิบายนิดนึงคือไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความแข็งแรงอ่อนแอเลย
ไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยยิง3ผู้หญิงยิง4
ค่ะ
เพราะว่าครูเงาะเนี่ยเขาเด่นเรื่องตะกร้อ ไอ้ปากตะกร้อเนี่ยถ้าเป็นเรื่องนี้เขาจะ
อ่า
ครับ
ต่อพวกเรากติกาเป็นไปตามนี้นะ
ได้ครับ
ได้ครับ
ค่ะ
เชิญทั้ง3ท่านครับ
ค่ะ
ระยะยิงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโตยิงคนแรก 3นัด
ครับ ครับ
ใครได้คะแนนมากสุด
ครับ
ได้ตัวใหญ่นี้ไปนะครับ จะเริ่มนับจากว่ายิงโดนตุ๊กตาล้มนะถ้าตุ๊กตาไม่ล้มก็ดูว่าใครยิงโดน
ครับ
อืม
เราสามารถ
ได้หมดเลยโตแต่ว่าอย่าเลยโต๊ะ เอื้อมใช้วิธีเอื้อม เอื้อมเอาให้ใกล้สุดเลย
โอ้อย่างนั้นก็โดนแล้วล่ะ
อุ้ย
วิ
นี่แหละครับคือปัญหาครับ
อีกนิดนึงมันจะจิ้มนั่น
เอาแล้ว
นี่คือปัญหาครับ
แหละครับ
ผมใช้ปืนเคลี้ยงได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องยิงครับ
เมื่อ กี้มัน
นี่คือปัญหาครับ
ผมมั่นใจว่ามันใกล้มากนะครับเหรอ
นี่คือปัญหาคือเวลาแรงว่าแม่นน่ะแต่ว่าปืนมันไม่เป็นอย่างใจเราอ่ะมันมีความเฉยๆครับ นัดที่2ครับโต
อุ้ย
นั่นไง เอาแล้วไง
อุ้ย
เอาแล้วไงเฮ้ย
มันใกล้มากอะนะ
นัดที่2ยังไม่ได้
นี่ แกล้งผมหลอกผมอะ
มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับ
มันโดนแน่ๆเพราะมันอย่างเงี้ยหลัง
เฮ้ยมันเป็น
เมื่อกี้เล็งสีอะไรไว้อะ
เล็งสีส้มตรงกลางเลยครับเนี่ย
เอ้าโตไม่ได้ยิงตัวนี้เหรอ พี่นึกว่าเล็งตัวนี้ เอางี้เพื่อความชัดเจนนะ
ผม
กายยิงให้ดูนัดหนึ่งเอาเนี่ยลองดูให้กายยิงดู
เนี่ย ยิงจาก
ก็บอกเดียวกันเนี่ย
เกิดแล้วที่ผมขึ้นไม่เลยได้ปะ
แต่ว่าอาจจะต้องอุดจุกใหม่เอาให้มั่นใจนะ
อ๋อมันมีวิธี เรายิงไม่โดนได้ไงครับ ผมเอื้อมไปใกล้อีก
นี่ไง
เฮ้ย
เอาแล้วไง
กระบอกเดียวกัน กระบอกเดียวกัน
เขาอยู่ไกลมาก
เขาไม่เอื้อมด้วยนะเขาไม่เอื้อมด้วย
เขาอยู่ไกล
อะไรเราหน้าตาเรามี question mark เรามีปัญหาอะไร
ผมว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว
เขาทำนี้เลย
เขาคือ sniper เปล่า
เขาเล็งไกลเขาเล็งไกลโตลองเล็งไกลดู
เฮ้ยเราไม่ถนัดเล็งไกลหรอกโตเอาตรง เอาใกล้ๆแบบเมื่อกี้แหละเราตั้งมั่นๆ
ท่าเขาเลยนะครับอย่างนี้เลย
เอาท้าก็เลยนะ นัดสุดท้าย
เชิญนะคุณโตเชิญนี้ เชิญนี้
ไม่
มา
อะไรอ่ะ
โตไม่ใช่ว่าโตไม่แม่นโตแค่ไม่เข้าใจปืนเชิญครับครูครับ
ลูกสาวกำนันค่ะลูกสาวกำนัน
เชิญครับครู
ลูกสาวกำนันเลยครู
นี่ลูกทหารนี่สองคนนี้ลูกทหาร
โอ้
ใช่นั่นฐานอากาศผมหา
อ่า
นี่ฐานเรือ
เรือ
อ่า ไม่เคย
ยังไงต้องมีฝีมือติดมานิดนึง
นิดหน่อย
ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครูง้อสี่นัดนะครับ
ค่ะ
นัดแรกครับ
ยื่นยาวๆยื่นยาวๆ
อ๋อ
มันลอย
อ๋อนี่ครูรู้เลยนะครูรู้เลยนะครูรู้เลยใช่ไหม
เหินขนาดนี้เลยเหรอ
ครูรู้นะครูรู้เทคนิคแล้ว
ลองดูสิ
อีก3นัดครับครู
กดไว้ เยี่ยม
อีก2นัดนะครู อีก2นัดอีก 2นัดอ๋อรู้เลยนะรู้เลยนะครูรู้ทริคแล้วครูรู้ทริคแล้ว
อ๋อ แค่ต่อ เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้นับนะครับอันนี้นับอันนี้นับอันนี้นับ
อันนี้นับนะเชิญนะกลับไป
ไม่ได้นี่ค่ะมันแตกตรงนี้เห็นไหม
พอแล้ว
อันเนี้ยทีมงานครับ
เอาแตก
ยิงแล้วตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
ฉีกเลย
ไม่นับสิ
ยังได้อยู่
แต่นี่เสียตังค์ด้วยอันนี้เสียตังค์ด้วย
เสียตังค์เสียตังค์
เสียตังค์เหรอ
ต้องจ่ายตังค์เราด้วยเพราะว่า
เป็นความผิดพลาดของกระสุน
<laughs>
ลูกค้าทำกระสุนฉีกเงี้ยต้องเสียตังค์เท่าไหร่ครับ
มันฉีกมาก่อน
ใคร
ของครูอันนี้ตัดด้วยครับครู
เม็ดเท่าไหร่เนี่ยเม็ด
โอ้
นับครับเหลือนัดสุดท้ายครับ
นะ
ย
เหลือนัดสุดท้าย
ตัด
จะให้สามทำไมเนี่ย
ลูกเขาขายยังไงอ่ะสมมติกระก้าละกี่อัน
7 ลูก20 บาทครับ
7 ลูก20ผมให้40เลยผมขอ5 ลูกได้ไหม
ซื้อได้ด้วยเงินเหรอ
ผมใช้เงิน ผมใช้ด้วยเงินผมอยากได้ตุ๊กตา
อันนี้คุยหลังฉากใช่ไหม
ผมอยากได้ตุ๊กตา
อ๋อ1 2 3
เฮ้ย
โอ้ย
โดนมาเหมือนโดนนะไม่โดนเหรอ
ไม่โดนนะ ไม่โดนนะ
ไม่ฮะมันเหมือนมันพุ่ง
เฮ้
เอาไป
พี่หอยเข้าใจแล้วใช่ไหม
ย
พี่หอยคนสุดท้ายนี่ได้เปรียบพี่ศึกษาหมดละ นัดแรกพี่
โอ้โห
นี่ไงเหนือชั้นนี่คือความเหนือชั้นไง อันได้เลยได้เลยพี่ได้เลย
ผมเสียวมันจะ
ใช่
กระเด้งโต๊ะนี่แหละ
หลบนะ
หนึ่งนัดครับ
เราเข้าใจแล้ว
เอ้ย
เราเรียนรู้มาแล้ว
ไม่ใกล้เลยเอาไหม
พี่ อันที่สอง
มันแตกอะคุณซูมา เอา
แต
เห็นไหม
ก
แตก
นับด้วยลูกนี้นับ
ไม่เอา
ไม่ได้
ไม่นะ
ยิงไปแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยวครูไม่เอาอะไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย อย่าหันมาทางนี้
ไม่เอา
ตกตัง
โอ้ย
ไม่เอา
ใช้ปลาเลยได้ไหม
ไม่เกรงใจนะดิ้นลงพื้นเลยนะ
ไป
โอ้ยกับโดนนะน่ะ
ไม่มีใครโดน
มันจริงไงอะอะไรคือทริคอะ ครบแล้ว
ทีมงานบอกครบแล้วพี่
โอ้ไม่เอา
แถมเอาแถมแถมเอาแถมเอารีบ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 ครับแถมเลยครับรีบรีบให้ครับไปเอา
ให้เอาไปให้เอาไป ตัดรำคาญลูกเอ้ย
ทีนึงทีนึงเอาพี่เอา
โดน ไปดูเช็คเลยเช็คเลย
โดนผ้า โดนผ้า โดนผ้าครับ
โดน เอียงเลยเอียงเลยนี่
พี่ซุปลองนะครับ
เอาไม่คุยถึงเรื่องผมก่อนเหรอ
ไม่โดน
โดน
ไม่เป็นไรยืนตรงนั้นนะยืนตรงนั้นต่อไปพี่หอยยืนต่อไปอ่ะ
โดน
รับรองยืนตรงนั้นไม่โดนครับพี่ยืนตรงนั้น
ไม่เอา
นะพี่ซุปสงสัย
เฮ้ยโดนนะเมื่อกี้โดนนะแต่ไม่ลงนะ
พี่สงสัยว่ามันยากตรงไหน
ใช่ไหมพี่ซุปก็สงสัยว่าทำไมไม่โดน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว นะคุณไปคุยกับคนนู้นก่อนคุณไปคุยเมื่อกี้เห็นเลย
มันต้องเล็งช่วงกลางๆเลยครับ
กลางๆคือ
ใช่ครับ
คุยอยู่
กระซิบอะไร
เมื่อกี้กระซิบอะไร
กระซิบอะไรบอกมา
เมื่อกี้กระซิบอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้กระซิบอะไรคุณซุปอย่าคุณซุปอย่าเล่นอย่างนี้
เราเห็นกระซิบ
คุณซุปอย่าเล่นอย่างนี้
ผมถามน้องว่ามันเหินเยอะเหรอเขาบอกมันไม่เหินครับพี่พี่ก็เล็งให้มันดูตรงกลางอ่ะเดี๋ยวมันก็โดน ใช่ไหมเมื่อกี้เราคุยกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นต้องให้โอกาสอีกคนละเม็ด
ก็แค่ ไม่ใช่ผมยิงโดนไงผมมีสิทธิ์ได้
ตรงกลางคือตรงกลางยังไง
แมวคุณคุยอ่ะคุณคุยอ่ะคุณ
กลางตัวตุ๊กตาเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยสมมตินี่ตุ๊กตา
คุยกับน้องเขาอ่ะ
มัน
ให้ตรงกลางเงี้ยเหรอ
ใช่ครับตรงกลาง
อ๋
เนี่ย
คุณคุยกับนี่
อ
เ
คุณมีโอกาสคุย
เล็งเล็งเล็งตรง
อาคนละเม็ด
คน
กลางกันนะ
คนละเม็ด
ละเม็ดนะ
คนละเม็ดเอาคนละเม็ดคนละเม็ด
เราให้โอกาสเพิ่มอีกคนละหนึ่งนัด ใครยิงได้ รับตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลย
ไปพี่โตไม่ได้หรอก
อ่า
อันเนี้ย พี่อย่ายิงโดนเลยเพราะพี่ทำให้ผมดูไม่ดี พี่ทำให้ผมดูไม่ดีมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่อย่ายิงโดน
ยอมไม่ได้หรอก ยอมไม่ได้หรอก
จบตรงนี้ครับ จบตรงนี้มีหนึ่งท่านยิงโดนนะครับคนนั้นก็คือ
ครับ
ครูเงาะครับ
ผมได้ตุ๊กตา
นะครับส่วนที่เป็นของครูครับ
ได้ตุ๊กตา
ตุ๊กตาจ้า ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ
ทีมงานครับเชิญครับ
ยัง
ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์เพิ่มเติมครับ
อิจฉา
ทั้งน้ำการครับ
โอ้โห
เราท้าโจทย์ยากครับ
เฮ้ย
โอ้โหอันนี้จริงจังไหมครับ
ยิงดับเทียนครับ
โอ้โห
โอ้ยแล้วขวางด้วยเหรอ
แนว โอ้
ท่านผู้การครับเนี่ยเทียน5เล่ม
แนวตรงนี้เลย
ในแต่ละครั้งที่ยิงครับนัดเดียวต้องดับทั้ง5เล่ม
โอ้โห
ดับ4ดับ3ไม่นับครับ แต่ให้โอกาสทำสิ่งนี้รวม3ครั้ง ในงานวัดไม่มีโจทย์ยากขนาดนี้นะ
ไม่มีครับ
อันนี้ยากมากอันนี้ยากมากพวกเราครับกำลังใจกับกายครับ ท่านผู้การครับเราเห็นว่าปืนกระบอกเดิมกระสุนแบบเดิมนะครับแต่ว่าเป้าหมายเปลี่ยนไป เตรียมตัวเข้าสู่ภารกิจนะครับ นัดเดียวดับเทียน5เล่มนะครับ กระสุนนัดที่1เชิญครับ
เฮ้ย
อุ้ยมันชาย
พลิ้วนะ
หิว
พลิ้ว
พลิ้วแสดงว่าโดนนิดนึงนะครับแต่
อ่ะ
โดนข้างบน
ว่า ตำแหน่งยังไม่พอดีครับ มันโดนนะแต่ว่าเปลวเทียนแค่พลิ้วนะครับยังไม่ได้ครับ กายครับเหลือโอกาสอีก2ครั้งนะครับนี่คือโอกาสครั้งที่2ครับ
ครับ ครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห สุดยอด
ดับหมด5เล่มเลยครับ
โอ้โห
เก่งมากครับ
สุดนะฮะ
ท่านผู้การครับจริงๆปืนกระบอกเดียวกันกระสุนแบบเดียวกันแต่ว่าโจทย์เขายากกว่าเราด้วยเขาทำได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
ทำไมฮะ
เขาใส่รองเท้าไม่เหมือนเรา
เฮ้ย
เขาใส่รองเท้าเบเกอร์
โอ้
อ๋อ
มันอยู่ตรงนี้
เบเกอร์สั่งได้
นี่หยุดเลย
โอ้โห
ดับ5เล่มเลย
หุย
ทำไมอ่ะ
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวดูโจทย์ต่อไป
ครับ
รองเท้าคู่นี้เลย
อ่ะ
ค่ะ
ทีมงานครับเก็บโจทย์ครับ ท่านผู้การครับภารกิจสุดท้ายเราท้าเขาด้วยโจทย์รถบัมป์ครับ
อืม
แต่ท้าเขาแข่งกับอดีตนักแข่ง F1 มาเล่นรถบัมป์แข่งกับกาย
อืม
ดังๆทั้งนั้นมี3คนเชิญชมครับ
อ่ะ
นี่ครับคนแรกครับ
โอ้โห
โอ้โห
แบงค์อลองโซ่ครับ
โอ้โห
โอ้โห นี่เบเกอร์
โอ้โห
รองเท้าเด่นๆเลยครับ
โอ้โห
นี
คนที่สองครั่บลุยส์แฮมิลถังครับ
โอ้
และคน
โ
แน
สุดท้าย
่
ห
ต้องมาแล้วครับ มิเชลขุนมักเกอร์ครับ
โอ้
โอ้โห
และนี่คือกายครับ
นี่
กาย USA บัมคาครับ เริ่มการครับโจทย์เนี่ยครับเป็นโจทย์3รุม1ที่รถบัมแต่ละคนจะมีลูกโป่ง2ใบติดอยู่ข้างซ้ายข้างขวา
โอ
ทีมงาน้เนี่ยมี3คนรุมกาย
โอ้โห
ถ้ากาย ลูกโป่งแตก2ใบแพ้ ใครที่เป็นทีมงานของเรานะครับลูกโป่งแตก2ใบต้องออกจากการแข่งขัน นี่คือ3 รุม1ครับ
อืม โอ้โห
สมมุติว่ากายสามารถชนะทีมงานได้2คน
ครับ
พอเหลือคนสุดท้ายเราจะเริ่มจับเวลา1นาที
อืม
กายมีเวลา1นาทีในการพิชิต ทีมงานคนสุดท้ายด้วยคือเงื่อนไขเยอะมากเพื่อเอาชนะเขากายจะชนะเกมนี้หรือไม่ต้องลุ้นกันนะครับ
เข้า ครับ
ทีมงานครับขอชมแมตช์แห่งศักดิ์ศรีครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับมีกล้อง action cam
อือหือ
โอ้รองเท้าสวยอ่ะรองเท้ายี่ห้ออะไรนะครับกาย
เบเกอร์ครับ
เบเกอร์สั่งได้
นั่นนั่นนั่นนะ
เราตามแผนไป
นี่กายถอยหลังนะครับถอยหลังแล้วเลี่ยงลูกโป่งตัวเองครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยลูกแรกยังไม่ได้ครับ อุ้ย
เอา
อุ้ยไม่แตกเอาแตกแล้ว
ยังไม่แตกแล้วครับ
แตกไปแล้ว
ไง
แบงค์แตกหนึ่งใบครับ
โอ้
ลูกโป่งแบงค์แตกหนึ่งใบ
ย
เย้
ตอนนี้
เสร็จแน่แบงค์
กายพยายามจะไปที่แบงค์นะครับเพราะถ้าเกิดแตกสองใบต้องออกจากการแข่งขันครับ
โอ้ยหลบได้เขาหลบได้
กายโดนรุมครับแต่ว่าหลบได้
จบแล้วล่ะจบแล้วล่ะ
โอ้ยกายแตกหนึ่งใบครับ
กายแตกไปแล้วหนึ่งใบ โอ้ย
โอ้นี่ครับ
ขุ
โดนขุนจัดการไปหนึ่งใบครับ
นไม่เบาขุนไม่เบา
เอาแตกแล้วครับ
เอาคนไม่แตก
เอาขุนไปแล้ว
ขุนแตกหนึ่งใบครับถังแตกหนึ่งใบครับตอนนี้เท่ากันหมดนะครับเหลือคนละหนึ่งใบครับให้แตกอีกใบออกเลยนะครับ
ไอ้ถังโดนแน่
ยังไม่ได้ครับแบงค์ยังไม่ได้
โดนหมด
ตอนนี้กายใช้วิธีถอยหลังครับ
โอ้ย โอ้ยกายไล่บี้แบงค์แล้ว
ถอยหลังกดดันครับถอยหลังกดดันครับ ขุนตามมา เดี๋ยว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 
เอ้า ชนกันเอง
คุณโน่จากการแข่งขันนะครับ
โอ้
เอาถังไปแล้วครับ
ย
เหลือแบงค์คนเดียวครับตอนนี้
โอ้ยแบงค์คนสุดท้าย
และเริ่มจับเวลา 60 วินาทีครับ และตอนนี้เริ่มจับเวลาแล้วนะครับกายต้องจัดการแบงค์ภายในเวลา 60 วินาทีครับ เหลือ 50 วินาที ดูเทคนิคเขาครับเขาใช้ถอยหลังครับ
โอ้โห
แล้วก็กดดันตลอดเวลาครับ
กดดัน กดดันมากถอยหลังเนี่ย
อุ้ยเกือบโดน
โอ้โห
เสียงหัวเราะแม่งไปจบจบ
ครับ เวลาเหลือ
จบแล้วจบแล้ว
35 วินาทีโดยประมาณครับ
จบแล้ว
ยังไม่โดนครับ
ไม่แตก
แบงค์ก็สู้เต็มที่ครับเขารู้ว่าเขาหนีเกิน1 นาทีกายแพ้ครับ นี่ครับหลบครับ เพราะเหลือตรงนี้ครับยิ่งยากครับเพราะพื้นที่มันกว้างขึ้นครับเวลาเหลือ20 วินาทีครับ พยายามจะเบียดให้ แบงค์ไปชนราวนะครับก็ไม่สำเร็จครับเวลาเหลือ10 วินาทีครับ
ทันไหม
6 5โอ้ยนี่ครับเดาทางครับ นี่คือการเดาทางครับ
โอ้โห
และเกมนี้นะครับกายชนะครับ
ครับ
ท่านผู้การครับ โจทย์สุดท้ายของวันนี้ครับ โจทย์ที่เหลือเชื่อที่สุดในโลก เราขอท้ากายใช้รถบัมป์ทำสิ่งนี้ครับ ท่านผู้การครับ เรานำเอาไม้ขีดไฟ ไปติดไว้ที่รถบัมป์ครับ และท้าให้กายดริฟรถบัมป์ จุดไม้ขีดไฟครับ
โอ้โห
เวลาในการแข่งขันเนี่ยคือ60 วินาที กายครับความยากนะถ้าเต็ม100นะ ให้กี่คะแนน
ให้1,000เลยครับ
โห
ยากมากจริง
ยาก
ท่านผู้การครับ
ย
อ่ะ
นี่คือการดริฟครับ
าก
ยาก
เวลา60 วินาทีครับท่านผู้การครับโจทย์นี้ยากเราให้โอกาสกาย3 ครั้ง
อืม
พร้อมครับพี่
เข้าสู่ภารกิจครับ ตีวงนะครับ ครั้งแรกห่างครับ ผ่านไปแล้ว15 วินาทีนะครับ มาอีกทีครับ ตีวง อุ้ย
อุ้ย
มันนิดเดียวมันนิดเดียว
ฉิวเฉียด
เอ้ยมันแดงแดงขึ้นใช่ไหมไม่ใช่อ่ะ
นิดเดียวครับ ตีวงอีกทีครับเลี้ยวเข้ามาแล้วครับ เนี่ยครับมันกะยากอยู่ครับ เกินครึ่งทางแล้วครับ ยังไม่ได้ครับ เวลาเหลือประมาณ 15 วินาทีครับ ตีวงครับ
เฮ้ย ได้แล้ว
ใช่ไหมไฟลุกไฟลุกครับไฟลุกแล้วครับ ชมภาพช้าอีกครั้งครับ
นี่ไง
เนี่ยครับ
โอ้โ
เต็มเต็มครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
ห
อ่า
นี่โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
ผิดน่ะ
ท่านผู้การครับได้ทราบเรื่องราวชีวิตของกายนะครับผู้ชายคนนี้ แบกหลายสิ่งหลายอย่างไว้ในชีวิตนะครับได้รู้จักกับเขาทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือเห็นความสามารถที่กายทำอ่ะ
ครับ
บอกเลยว่ามันมาจากความรักล้วนๆเลยอ่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่จะจัดงานอ่ะแต่กายเก่งในทุกอย่างที่เป็นเครื่องเล่นที่กายมีอ่ะ
ครับ
มันชัดมากว่ากายรักในสิ่งนี้ขอบคุณมากๆที่รักสิ่งนี้นะเพราะว่ามันคือความสุขง่ายๆของคนไทยอย่างพวกเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องอีฟนิ่งด้วย
ครับ
ที่ทำให้พ่อคนนี้เขารักชีวิตของเขาเลยทำให้มีชีวิตที่จะส่งมอบความสุขให้กับพวกเราต่อไป
ครับ
ฝากงานวัด
ครับ
ไว้กับคนไทย
ครับ
ในมือของกายด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับที่กายมา Super100 วันนี้ครับเป็นความฝันของพ่อครับพ่อมาเพื่อมาขอทุนการศึกษาให้ลูกครับทั้ง3ท่านครับ
ผมว่าพวกเรา รักงานวัดแล้วก็รักลูกของคุณด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
กายครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของกาย
ครับ
ที่กายเป็นเดอะแบกเป็นคนที่มุ่งมั่นแบกความฝัน แบกความตั้งใจของทั้งตัวเองของทั้งครอบครัวของทั้งทีมงานให้รองเท้าเบรกเกอร์ทราบรองเท้าเบรกเกอร์เขาภูมิใจในกายมากนะครับแล้วก็ตรงกับความตั้งใจของเบรกเกอร์ที่อยากจะส่งกำลังใจให้กายนะครับไม่ว่าในชีวิตนี้กายแบกอะไรอยู่นะครับ
ครับ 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 ครับ
เบรกเกอร์ขอช่วยแบ่งเบานะครับเรื่องทุนการศึกษาให้ลูกไม่ใช่ปัญหานะครับเบรกเกอร์ขอมอบทุนการศึกษาให้กับกาย
ครับ ครับ ครับ
40,000 บาทจากรองเท้าเบรกเกอร์ครับ
ครับขอบคุณครับ
และพิเศษสุดๆนะครับเบรกเกอร์มีสิ่งนี้ให้กับกายนะครับหันไปมองด้านนั้นครับ
ครับ
เดินหน้า49ครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้กับกายจากรองเท้าเบรกเกอร์ครับ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอด
อ๋อมีพื้นสองแบบ
อันนี้เหมือนรองเท้า
กายครับ
ครับ
กีฬาป่ะ
หันมามองได้ครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ นี่คือรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์นะครับใส่สบายแข็งแรงทนทานลดแรงเสียดทานเพิ่มการยึดเกาะนะครับด้วยพื้นรองเท้าเนี่ยผลิตจากยางธรรมชาติครับ
ครับ
สูตรเฉพาะของเบรกเกอร์ครับเอาไปใส่ในวันทำงานนะครับทั้งหมดนี้นะครับมอบให้กายและทีมจากรองเท้าผ้าใบเบรกเกอร์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับนี่คืออัจฉริยะเกินร้อย organizer นักจัดงานวัดนะครับกายครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อ่า
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด
ค่ะ
Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ